สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงกระแสตอนนี้อยู่นะหอแต๋วแตกแหกสัปะหยด ผมเพิ่งรู้ว่าหอแต๋วแตก เปิดตัวแรกยี่สิบยี่สิบล้านใช่ไหมอันนี้ผมรู้ ท่านรู้ไหมครับว่า ปิดสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะสี่วัน สุดสัปดาห์เขาได้ห้าสิบล้านพี่น้อง เฮ้ย ผมว่าได้มาเยอะกว่าทุกภาคเลยนะ มีแววเป็นหนังร้อยล้านอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ หอแต๋วแตกเป็นหนังที่มีแต่คนด่า ผมว่าคนที่ด่ามีแต่นักวิจารณ์ ที่พวกที่ดูหนังศาสตร์ภาพยนตร์เยอะๆ เห็นไหม อย่างผมเนี่ย คนดูหนังแบบผมเนี่ย หลายๆคนเลยแหละผมว่าสไตล์การดูหนัง เราดูหนังเอาสนุก เราดูว่าเฮ้ยหน้าหนังเรื่องนั้นสนุกเราก็ไปดู หนังออสการ์นี่ผมนับเรื่องได้ที่ดู ดูแต่หนังออสการ์ที่เป็นหนัง mass หนังสุวรรณหงส์หนังอะไรทั้งหลายผมไปดูเนี่ยโอ้โห ดูไม่จบครับ ออปเพนไฮเมอร์หนังออสการ์ปีล่าสุดผมยังไม่ได้ดูเลยมันยังทำใจอยู่เฮ้ยถ้ามันได้ออสการ์มันจะมันจะน่าเบื่อไหมวะถ้าเป็นหนังออสการ์มันจะต้องน่าเบื่อในความคิดของหลายๆคนหนึ่งในนั้นคือผม เพราะผมไม่มีศาสตร์ภาพยนตร์ ผมดูหนังแบบชาวบ้านทั่วไป และการวิจารณ์หนังของผมก็เลยวิจารณ์แบบชาวบ้านทั่วไป ผมเห็นทุกที่เลยที่วิจารณ์หนังเนี่ยนะหลายช่องเลย ผมเห็นมีแต่วิจารณ์แบบมีศาสตร์ภาพยนตร์ เจาะเรื่องนั้นเรื่องนี้ของผมไม่มีครับ เออ ประเด็นหนึ่งที่หอแต๋วแตก เอ่อถูกวิพากษ์วิจารณ์ ก็คือประเด็นที่ว่าเอาคนพิการมาทำมาทำให้ตลก ผมถามเฮ้ยคุณพจน์อานนท์นี่โคตรได้บุญเลยนะเขาให้โอกาสคนพิการนะครับ และมีเงินได้ค่าตัวด้วย คุณจะไปจ้างเขาไหมล่ะ ถ้าคุณนั่นเนี่ยจ้างเขามาวิจารณ์วิจารณ์หนังไหมเอางานอะไรให้คนพิการ อืมนนท์เอามาแสดงให้โอกาส เขาได้บุญมันต้องเชื่อชูชื่นชมคนประเภทนี้ ไม่ใช่ไปว่าเขานะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าต่างอย่างชัดเจน ผมเห็นเว็บบางเว็บพูด ผมก็ไปดูนะ และผมก็เป็นแฟนเว็บนี้ด้วย หลาย ๆ เว็บเลย พูดว่าเอาความพิการมาเป็นเรื่องตลก เฮ้ย เรื่องตลกมันเป็นเรื่องทั่วไป ถ้าเราเห็นแล้วมันตลกเราก็ขำใช่ไหมเออ เรื่องตลกทุกเรื่องมันก็เป็นเรื่องตลกหมดแหละ ถึงคุณไม่พิการ ถ้าคุณที่มันขำๆมันก็ต้องขำอย่าไปคิดมาก ต้องชื่นชมคุณพจน์อานนท์ด้วยซ้ำที่เอาเขาเรียกว่าอะไรเอาคนพิการมาให้งานทำถ้าทำได้ดีเขาได้งานต่อนะเนี่ยเขาได้เงินเนี่ย ผมว่าดีมากเลยนะนะครับ ส่วนกระแสที่ว่าดังไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ อันนั้นอย่าไปพูดถึง แล้วแต่รสนิยมนะครับเรื่องผมบอกหลายครั้งแต่รสนิยม คนที่ดูหนังและชอบก็ดูไป ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดู แล้วบอกว่าไม่ดูหนังทำไมไม่ดูหนังไทย เฮ้ย หนังอะไรผมก็ดูครับหนังไทยหนังฝรั่งหนังญี่ปุ่นจีนถ้าผมชอบผมไปดูทั้งนั้น อย่าไปคิดว่าเราไม่ดูหนังไทยไม่ดูหนังไม่สนับสนุนเรื่องนั้นเรื่องนี้หนังดีไม่สนับสนุนถ้าหนังดีมันไม่น่าดูไม่ไม่ชอบเราก็ไม่ดูก็แค่นั้น เออนะครับเพราะฉะนั้นเกร็ดวันนี้ผมเลยตั้งชื่อว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย หอแต๋วแตกแหกสัปะหยดท่านล่ะครับท่านคิดเห็นยังไงกับนักวิจารณ์ที่บอกว่าเอาคนพิการมาทำให้ตลกแต่ผมเห็นด้วยเลยนะยิ่งเอาคนที่ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเอามาไม่มีโอกาสได้ทำงานได้อะไรเอามาเนี่ยให้เขามีมีโอกาสมีงานทำทำไปเถอะนะครับชื่อเสียงเผื่อเขาจะมีงานชีวิตจะได้ดีขึ้นมันดีออกเออจะไปคิดมากทำไมอันนี้แล้วแต่ใครแล้วแต่ไอเดียซื้อความคิดของใครนะครับขอบคุณครับที่รับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ภูไทใจบันเทิงช่องน้องใหม่ที่ไม่มีศาสตร์ภาพยนตร์แต่อยากจะพูดถึงภาพยนตร์ในรูปของคนไม่มีศาสตร์ภาพยนตร์มาดูแง่มุมของคนไม่มีศาสตร์ภาพยนตร์บ้างผมดูหนังเพราะผมชอบแค่นั้นเองสวัสดีครับ